ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ CFMoto แบรนด์มอเตอร์ไซค์ใหม่ล่าสุดของเมืองไทย ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดให้จองอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนตุลาคมที่จะมาถึง หลังจากมีการปรับเลื่อนแผนว่าจะเปิดตัวและเปิดให้จองในเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และล่าสุดกันยายน แต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงเงียบอยู่ในขณะนี้ ล่าสุดกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาแล้วนะครับว่า CFMoto จะมีการเปิดโชว์รูมใหม่ทั่วประเทศทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แห่ง ในกรุงเทพมหานครนั้นจะมีประมาณ สามถึงสี่ แห่งด้วยกัน ซึ่งนอกจาก CFMoto จะมีการเปิดให้จองทั้งหมด สี่ รุ่นแล้ว ยังจะมีการเปิดแบรนด์ใหม่อีก สอง แบรนด์ รวมเป็น สาม แบรนด์ หรือว่า สาม ยี่ห้อ ในโชว์รูมเดียวกัน นับเป็นความเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ของวงการมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย กับการที่ CFMoto นั้นจะมีการร่วมมือกันกับหลายยี่ห้อ ซึ่งในขณะนี้คาดว่านะครับแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดอย่าง Peugeot จะมีการควบรวมเข้ามาอยู่ในเครือข่ายของ CFMoto หรือว่าภายในโชว์รูมเดียวกัน ทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้มีผู้จำหน่ายรายใหม่ที่เปิดตัว Peugeot ไปแล้วในงาน Big Motor Sale สองพันสิบแปด แต่ว่านั่นเป็นเพียงแค่การนำเข้ามาแบบอิสระ ไม่ใช่ตัวแทนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น Peugeot ยี่ห้อใหม่ของฝรั่งเศส จะมีการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งภายใต้ร่มเงาของ CFMoto ในโชว์รูมเดียวกัน จากราคาเดิมของรุ่นจังโก้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในงาน Big Motor Sale นั้นประกาศไว้สูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกเลยครับว่าเป็นราคาที่ไม่สามารถทำตลาดได้ในเมืองไทย ถ้าหากว่า Peugeot ภายใต้ร่มเงาของ CFMoto จะปรับราคาให้ถูกลงมาอาจจะ หนึ่งแสน ต้นๆ หรือว่าต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท รับรองว่า Peugeot แบรนด์น้องใหม่จะมีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยอย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าผู้บริหารของ CFMoto จะวางแผนอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของราคา Peugeot รุ่นใหม่และแบรนด์น้องใหม่ในครั้งนี้ การเปิดตัวของ CFMoto ในช่วงงานมอเตอร์โชว์ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานั้น ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากกับโมเดลใหม่ทั้งหมด สี่ รุ่น ซึ่งก็ประกอบไปด้วย หกห้าศูนย์ เอ็น เค สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี หกสิบ แรงม้า ราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หกห้าศูนย์ เอ็ม ที หกสิบ แรงม้าเช่นกัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท นับเป็นบิ๊กไบค์ขนาดกลางที่มีราคาย่อมเยาและยั่วยวนใจเป็นอย่างมาก ส่วนรุ่น สี่ร้อย เอ็น เค ที่ให้พลัง สี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนั้น ก็วางราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่ สองห้าศูนย์ เอ็น เค มี สอง สเปคให้เลือกก็คือ ยี่สิบหก แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที ดิสเบรกหน้าหลังธรรมดา แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท รุ่นเบรก เอ บี เอส วางราคาไว้ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่าทั้ง สี่ โมเดลนั้นมีราคาย่อมเยาเหลือเชื่อ เมื่อเทียบกับสเปคของตัวรถแล้ว หลายคนนะครับกำลังเฝ้ารอคอยการแจ้งเกิดของ CFMoto ในครั้งนี้ เรื่องราวของการเปิด CFMoto และน้องใหม่อีก สอง แบรนด์รวมเป็น สาม แบรนด์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามมาต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ